สายวากิวสายซูชิฟังทางนี้ เราจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ที่โอซาก้าที่คุ้มแบบไม่เกรงใจใครโดโมโดโมสวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อกิ๊กจากช่อง kinyuud นะคะ นี่คือร้านนิคุโนะอาซัตสึบุฟเฟ่วากิวซูชิกินได้แบบไม่อั้นกินได้เต็มๆถึง 2 ชั่วโมง ตอนที่เราไปกินเรากินคอร์ส 7,800 เยนประมาณ 1,700 บาท แต่ดูเนื้อสิมาอย่างดี เป็นลายหินอ่อน เอาจริงๆ แค่เห็นเนื้อแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะ ตอนที่ไปทางร้านเขาจะมีเซตแรก จะมีเนื้อวากิวลายหินอ่อนบวกกับผักสดๆ จากนั้นเราสามารถที่จะสั่งได้ตามใจ และไฮไลท์ไม่ต้องพูดถึงก็เนื้อวากิวเนี่ยแหละที่กินไปแล้วถึงกับละลายในปาก เอาจริง ๆ เข้าไปแล้วไม่ต้องเคี้ยวเลยนะ เล็กหนึ่งเมนูที่ชอบก็จะเป็นวากิวพันกับต้นหอมญี่ปุ่น รสชาติดี ถ้ากินอันนี้เราสามารถกินเนื้อได้เยอะมาก หรือว่าใครชอบซูชิเรียกว่าคุ้มสุดๆ เป็นซูชิวากิว อันนี้ก็กินได้แบบไม่อั้น หรือว่ากินเนื้อจนเบื่อซูชิจริง ๆ ก็มี ที่สำคัญยังมีหลายหน้าให้เลือกร้านนี้มีทั้งเนื้อและหมู ใครไม่กินเนื้อเขาก็ยังมีอย่างอื่นให้เลือกด้วยนะ ที่ชอบมากน่าจะเป็นน้ำซุปสีทอง หอมปลาแห้งญี่ปุ่น รสชาติกลมกล่อมเรียกว่าเป็นน้ำซุปชาบูที่ถูกต้อง บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมาก ได้ทั้งเนื้อคุณภาพ และมีของให้กินหลากหลาย สายกินไม่มีทางผิดหวัง ใครไปเที่ยวโอซาก้าห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาด วากิวไม่อั้น ซูชิไม่อั้น ฟินแบบสุดๆแต่ร้านดีๆในญี่ปุ่นยังมีอีกมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่อง kinyuud ด้วยนะคะ